กว่า 40 ปีที่อินเทอร์เน็ตก่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกบนโลกในสหรัฐอเมริกาเพื่อผลประโยชน์ในการติดต่อทางการทหาร เช่น การส่งต่อข้อมูลลับ เนื่องจากในช่วงที่สร้างขึ้นนั้นเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในภาวะสงครามเย็นกับสหภาพโซเวียต และในขณะกว่า 20 ปีของประเทศไทย นับตั้งแต่รับนวัตกรรมนี้มา รูปแบบการใช้งานหลักของเรา ก็ยังคงวงเวียนกับการติดต่อสื่อสาร การใช้งานเพื่อความสนุกสนานบันเทิง หรือความต้องการส่วนบุคคลเป็นหลัก สำหรับการใช้งานเพื่อติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์นั้น เราขนานนามสิ่งเหล่านั้นว่า Social Media ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการสื่อสาร ความพิเศษของมันคือเป็นการสื่อสารสองทางที่ผู้ส่งสารและผู้รับสารมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เมื่อนวัตกรรมต่างแข่งขันกันพัฒนาและพยายามสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ จึงก่อให้เกิดอุปกรณ์อัจฉริยะที่ทำให้เราสามารถทำการติดต่อสื่อสาร รวมถึงย้ายตัวตนที่มีเนื้อหนังในชีวิตจริงของเรา เข้าไปยังอีกโลกหนึ่งได้ทันทีเพียงแค่ปลายมือสัมผัส จากเดิมที่เราอาจจะต้องอาศัยพรหมลิขิตในการเจอใครสักคน ตอนนี้เราก็แค่กด search ก็พบช่องทางที่ทำให้เรามีโอกาสได้พูดคุยทักทายทำความรู้จักด้วยรูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปนี่เอง ที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นง่ายดายแบบนี้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดความกลัวหรือวิตกกังวลเมื่อแรกเริ่ม อย่างที่เราเห็นในหนังไซไฟว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินมนุษย์จะกลายเป็นจักรกลสังหารและลบล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ผิดค่ะ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือ อุปกรณ์อัจฉริยะเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นสิ่งที่พรากบุคคลในชีวิตจริงให้ห่างไกลไปจากเรา เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้ นวัตกรรมนั้นได้กลายมาเป็นความคุ้นชิน และเป็นผู้ช่วยของแทบทุกคนที่ครอบครองมือถือส่วนตัว ประกอบกับเราได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ รวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ของแต่ละคนอีกด้วยว่าการใช้งานในรูปแบบใดที่สร้างประโยชน์ให้แก่พวกเขามากที่สุด อย่างไรก็ดี รูปแบบการใช้ชีวิตแบบไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่ง ได้กลับกลายมาเป็นเสมือนกรงใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเอง เรายังคงมีความต้องการอย่างน้อยก็คือให้เจ้าโทรศัพท์สุดที่รักของเรานั้นสามารถใช้งานได้อยู่เสมอ และสาเหตุที่จะทำให้มันใช้ไม่ได้น่ะเหรอ ก็ไหนจะแบตเตอรี่เอ่ยสัญญาณ Wi-Fi เอ่ยสัญญาณโทรศัพท์เอ่ยยิ่งความสามารถของโทรศัพท์ที่นับวันนวัตกรรมจะทำให้มันมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อาจเรียกได้ว่าถ้าโทรศัพท์ไม่ทำงานขึ้นมาแล้วก็อาจสร้างความเสียหายปั่นป่วนให้กับเราไปจนกว่ามันจะกลับมาเป็นปกติได้เลยล่ะ อย่างไรก็ดี ปัจจุบันเราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนในไทยนั้นให้ความสำคัญกับการเข้าใช้งานสื่อ Social Media เป็นสำคัญ อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการที่ค่ายมือถือหลาย ๆ ค่ายได้ออกโปรโมชั่นในการซื้อเครื่อง หรือซื้อซิมโดยอาศัยผลประโยชน์ในการเข้าเล่น Social Media ฟรีนั่นเอง แต่แน่นอนว่าการเข้าใช้งานของแต่ละคนนั้นย่อมมีความแตกต่างกัน อยู่ที่ว่าเราจะจัดกลุ่มอย่างไร โดยในงานชิ้นนี้เราจะขอนำเสนอการจัดกลุ่มแบ่งตามช่วงอายุ อันได้แก่ รุ่นใหญ่ คือกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 61 ปีขึ้นไป คนกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่คือกลุ่มคนที่เลี้ยงหลานอยู่บ้าน ในช่วงเกษียณแล้วนั่นเอง รุ่นโตเต็มวัย คือกลุ่มคนวัยทำงานที่มีอายุตั้งแต่ 25-60 ปี คนกลุ่มนี้ถูกเรียกโดยทั่วไปว่าเป็นคนกลุ่ม Gen X ที่เกิดขึ้นมาในยุคที่โลกมั่งคั่งแล้ว ไม่มีสงคราม เกิดมาพร้อมกับการพัฒนาของวิดีโอเกม ต่อมาวัยรุ่นวัยใสถึงวัยที่เพิ่งเริ่มทำงาน ก็คือกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 18-24 ปี หรือที่เรียกโดยทั่วไปว่ากลุ่ม Gen Y คนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับนวัตกรรมสำคัญของโลกในขณะนี้ มีความเจริญรุดหน้าของเทคโนโลยีสูงที่มีความเร็วสูงในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นวัยที่รวมเอาอินเทอร์เน็ตมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั่นเอง และสุดท้ายเด็กวัยใสใจกระเตาะคือกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 17 ปี เด็กเหล่านี้โตมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เจริญจนเรียกได้ว่าเกือบถึงขีดสุด โตขึ้นมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่พ่อแม่ของพวกเขาใช้มันในชีวิตประจำวัน ความแตกต่างของการใช้งานของคนในแต่ละวัยนั้นมีแนวโน้มมาจากการที่คนแต่ละช่วงวัยต่างก็มีภาระหน้าที่และสิ่งที่ให้ความสำคัญแตกต่างกันออกไปนั่นเอง สำหรับคนรุ่นใหญ่การใช้งานสื่อ Social Media นั้นมักเป็นไปเพื่อการติดตามข่าวสาร ทั้งจากสังคมและผู้คนในแวดวงของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน จะว่าไปแล้วนั้นเรามักล้อเลียนผู้ใหญ่ในวัยนี้ที่ใช้งานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนด้วยท่าทางเงงๆงๆของพวกท่าน ท่านอาจจะถือหน้าจอโทรศัพท์ยืดออกไปไกลๆตัว แล้วค่อยบรรจงเอานิ้วชี้จิ้มตัวอักษรทีละตัวเพื่อส่งภาพทักทายอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันอังคารให้กับเพื่อนๆของท่าน น่ารักนะคะ แต่อย่าแซวแรงเดี๋ยวท่านจะงอนเอานะ ต่อกันที่รุ่นโตเต็มวัย คนส่วนใหญ่มักเป็นประชากรวัยแรงงาน อย่างที่เรารู้ดีว่าการทำงานนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันทำให้รูปแบบการใช้งานอันดับหนึ่งของคนในวัยนี้เน้นไปที่เรื่องของการสื่อสารเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเรื่องส่วนตัวก็ตาม อย่างที่ทราบกันดีว่าการทำงานนั้นเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส ดังนั้นรูปแบบการใช้งานอันดับรองลงมาจึงเป็นการใช้งานเพื่อการผ่อนคลายจากการทำงาน ทั้งนี้มีความแตกต่างระหว่างเพศของการใช้งานในประชากรวัยนี้นิดนึงค่ะ ก็คือผู้หญิงนั้นมีการใช้งานในส่วนของการอัพรูป ในขณะที่เพศชายนั้นใช้งานในการติดต่อกับกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว รวมถึงใช้คลายเครียดโดยการเล่นเกมฟังเพลงและก็ช้อปปิ้ง และสุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นวัยใสและกลุ่มวัยใสใจกระเตาะโดยร่างกายที่มีฮอร์โมนพลุ่งพล่านประกอบกับการเติบโตมาพร้อมเทคโนโลยีที่พัฒนาอยู่เรื่อยๆ จึงทำให้ทั้งสองกลุ่มนี้มีการใช้งานไปในทิศทางเหมือนกันก็คือการใช้งานโทรศัพท์แบบทุกฟังก์ชัน เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การค้นคว้าหาข้อมูล การพักผ่อน เรียกได้ว่าใช้ครบทุกส่วนของโทรศัพท์กันเลยทีเดียว เพศทางเลือกในวัยรุ่นนั้นอาจมีความพิเศษในการเล่น Social Media กว่าเพศอื่น เนื่องจากพวกเขามีแอปพลิเคชันพิเศษ ที่เป็นแหล่งรวมตัวของคนที่มีรสนิยมเหมือนกันเป็นสังคมออนไลน์ด้วย การใช้งาน Social Media นั้นมีความแตกต่างกันไปในแต่ละสังคม เพราะมนุษย์ในแต่ละสังคมมีการปรับใช้ตามรูปแบบวัฒนธรรมที่ตนเองได้รับการหล่อหลอมมาอย่างไม่รู้ตัว แล้วการใช้งาน Social Media แบบ Thailand Only นั้น จะมีรูปแบบการใช้งานแบบไหนกันนะ ลองมาเช็คกันดูหน่อยไหมล่ะ ว่าคุณเองมีจริตการใช้งาน Social Media อย่างไทยๆหรือเปล่า คนไทยเป็นคนกินเก่ง ประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อาหารการกินของเราอุดมสมบูรณ์มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเราจะมีแล้งบ้าง ท่วมบ้าง แต่ประเทศเราไม่เคยตกอยู่ในภาวะอดอยาก เราเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารการกินในระดับโลกมากนะคะคุณขา คนไทยยังให้ความสำคัญกับอาหารมากด้วยเช่นกัน เช่นคำกล่าวที่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่คุณคะ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่คุณโพสต์รูปของกินลงกลางดึกหรือเปล่าคะ เมืองไทยเป็นประเทศที่หาของกินได้ง่ายมากค่ะ เรามีเซเว่นกันแทบทุกปากซอยที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน แถมหน้าเซเว่นยังมีชายสี่หมี่เกี๊ยว ข้าวมันไก่ไหหลำ สารพัดของกินที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากก็มาตกถึงท้องเราได้แล้ว ดังนั้นภาวะกินเก่งของชาวไทยทำให้พบว่าคนไทยชอบโพสต์รูปของกินตอนดึก Oh my gosh จริงๆ เราไม่ได้ตั้งใจกันใช่ไหมคะ ก็เวลาเรามันไม่ตรงกันนี่เนอะไม่จริงค่ะ อย่ามาหลอกกัน ฉันอยู่ในประเทศเดียวกับคุณค่ะ แถมแอปพลิเคชันยังฉลาดอัพลง IG ยังมีการแชร์ต่อเข้า Facebook พระเจ้า แล้วคนที่นอนเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนี่ก็ไม่เป็นอันนอนค่ะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าดิฉันขอแล้วค่ะ คนไทยเป็นคนอินเทรนด์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผสมผสานไปด้วยวัฒนธรรมมากมายจากการติดต่อกับต่างชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เราน้อมรับมาไม่ใช่แค่วัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเทคโนโลยีทำให้เราอยู่ในกระแสโลกาภิวัตน์มาโดยตลอด เรารับรู้ข่าวสารและความเคลื่อนไหวในระดับโลก เราสามารถเข้าถึงสื่อต่างประเทศได้อย่างเสรี จึงทำให้ลักษณะของอะไรต่างๆ จึงมาเป็นแบบกระแสมาไวไปไว ใครว่าอะไรดีที่ไทยมีทุกอย่าง อะไร in อะไร out เรารู้ตลอด หรือจริงๆ แล้วคนไทยเป็นคนที่ทำอะไรตามกัน ใครทำอะไรแล้วเก๋ทำมั่ง หรือเราจะชอบแต่ถ้าเขาเลิกทำเลิกฮิตเราก็ต้องเลิก เพราะเราไม่อยาก out อย่างเช่น กระแส slow life วิถีชีวิตฮิปสเตอร์ที่เรามองว่าแค่เปลือก มันคือการใช้ชีวิตเก๋ๆที่ไม่ต้องทำงาน พักผ่อนหย่อนใจ นั่งจิบกาแฟยามบ่าย หยุดงานออกไปเที่ยวต่างจังหวัด มันก็ใช่อะนะ มันเก๋ ติดแท็กเข้าไปเลย slow life เท่านั้นละ in trend สบายใจแล้วเราตามทันจริงๆ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ ความหมายจริงๆ คือเขาต้องการให้เราหยุดมองว่าตัวเราเองนั้นต้องการอะไร ไม่ใช่วิ่งตามโลกให้ทัน มีทุกอย่างที่ทุกคนมี แต่เป็นการทำอะไรที่ช้าลง น้อยลงเพื่อโฟกัสกับสิ่งต่างๆ ให้มากขึ้น ให้เราได้มีความสุขกับทุกอย่างที่ทำไม่ใช่การหยุดทำงานเลี้ยงชีพไปเที่ยวดอยจ้า คนไทยเป็นคนสวยและรวยมากจริงๆ ในปัจจุบันคนไทยมักให้ความสำคัญกับเปลือกนอก เรามักให้ความนิยมชมชอบกับคนรวยมากกว่าคนดี สิ่งที่ค่านิยมนี้ส่งต่อมาในโลกอินเทอร์เน็ตก็คือ เรามักนิยมถ่ายรูปตัวเองเพื่อแสดงออกถึงของใช้ที่หรูหรา หรือพวกการใช้ชีวิตแบบ high-end เพื่อมาเรียกยอดไลค์ให้คนอิจฉาว่าชีวิตดีดี โดยที่เราไม่ทันได้ระวังตัวว่ามันเป็นการสร้างความเสี่ยงให้ตัวเองต้องตาโจรไม่ต่างกับการใส่ทองไปเดินตลาด เราอย่ามัวแต่คิดว่าโอ๊ยไม่มีใครรู้หรอกว่าบ้านฉันอยู่ไหน อย่าคิดว่าจะไม่มีใครอยากได้ ในเมื่อตัวเราเองยังอยากได้ อยากให้คนอื่นเห็นเลย ระวังกันให้มากๆนะคะ อย่าคิดว่าเราจะโชคดีไปตลอด เพราะประเทศไทยใครๆก็อยากสวยและรวยมากอะนะ คนไทยเป็นคนใจดี โดยพื้นฐานคนไทยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีกำลังมากก็ช่วยมาก มีน้อยก็ช่วยน้อย การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่ต้องการจะเตือนก็คือ ก่อนที่จะมีน้ำใจกับใคร เราใช้เวลาไตร่ตรองสักนิดก่อนไหมคะว่าในตอนนี้เรื่องราวมันไปถึงไหนแล้ว เพื่อเป็นการไม่ให้หน้าแตก ไม่ไปสร้างความลำบากให้กับผู้อื่น แทนที่จะให้ความช่วยเหลือ มันคงเหมือนกับประเด็นขอทาน ว่าเราควรให้เงินดีไหม เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อเราให้ไปคนที่ขอจะได้จริงๆ หรือเรากำลังสนับสนุนขบวนการค้ามนุษย์อยู่ เราอยากให้คนไตร่ตรองสิ่งที่เห็นสิ่งที่เสพมาก่อน ในการเล่น Social Media เรามักจะเจอการแชร์เรื่องราวที่น่าสะเทือนใจต่อๆกันมา ซึ่งมันก็มีทั้งคนที่อ่านแล้วก็ไม่อ่านแล้วก็กดแชร์ออกมาเลย แล้วหวังว่าการแชร์ของเราจะทำให้คนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนได้รับความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาในสังคมตอนนี้ก็คือ คนไทยมักจะไม่เช็คก่อนแชร์ คือแค่เมื่อเราเห็นว่าเขาเดือดร้อนเราก็แชร์แล้วก็ได้ประโยชน์ เราก็กดแชร์แบบไม่ลังเล ในกรณีนี้ส่วนใหญ่คนที่พบมักจะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ ด้วยความโอบอ้อมอารีและการพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น ซึ่งถูกปลูกฝังในคนกลุ่มวัยนี้มากกว่าวัยอื่นนั่นเอง ถัดมาคนไทยเป็นคนขี้เกียจค่อนข้างสืบเนื่องกับข้อก่อนหน้านี้นะคะ เราคงเคยได้ยินกันมาแล้วว่าคนไทยอ่านหนังสือปีละไม่ถึง8บรรทัด เราอาจจะมีคำถกเถียงว่าจะไม่เกินได้ยังไง ฉันอ่านกระทู้ดราม่าพันทิปกระทู้หนึ่งก็ลากไป800บรรทัดแล้วนะ แต่มันไม่ใช่แค่ในชีวิตจริงเท่านั้นที่คนไทยเป็นแบบนี้ ในเน็ตคนไทยก็ไม่ชอบอ่านเหมือนกัน ลักษณะขี้เกียจแบบนี้ของคนไทยที่เราพบได้บ่อยว่าเป็นคนขี้เกียจอ่าน มักจะเป็นความโป๊ะตามเพจร้านขายของในโลกออนไลน์ บางร้านก็แปะราคาสินค้าเอาไว้คู่กับตัวสินค้า แต่ก็ยังเจอลูกค้ามาถามว่าพี่คะราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอ่านค่ะ อย่าขี้เกียจขนาดนั้น ถ้ามันยาวไปก็พอเข้าใจ แต่นี่การหาราคาที่เป็นตัวเลขในบรรทัดตัวอักษรคงไม่ลำบากขนาดนั้นเนอะ ยิ่งไปกว่านั้น คนไทยยังเป็นคนนิยมรวยทางลัดอีกนะเธอ เราชอบประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากทำงานหนัก จึงกลายเป็นที่มาของโอกาสที่มีคนหยิบยื่นให้เราเสมอเมื่อเราเข้าอินเทอร์เน็ต ทำงานอยู่กับบ้านบ้างแหละ สร้างรายได้บ้างแหละ สาเหตุที่คนต้องการประสบความสำเร็จโดยง่ายของคนไทยนั้นอาจจะเป็นเพราะปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ที่สั่งสมมาเนิ่นนาน เมื่อคนที่มีโอกาสน้อยกว่าต้องการจะหลุดพ้นจากระดับล่างของสังคม จึงเข้าทางคนใจร้าย หวังใช้ความหวังสุดท้ายอันริบหรี่นี้ทำร้ายผู้อื่น สิ่งที่เรามักเจอเสมอเมื่อเข้าเน็ตคือรูปภาพที่ถูกแชร์มาในเชิงชักชวนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ได้เงินจริง รายได้เสริม ถูกกฎหมาย 100% แค่ตอบแบบสอบถามออนไลน์ได้เงิน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าทำแบบนี้เลย เนื่องจากการทำงานพวกนี้อาจมีความจำเป็นที่จะต้องขอข้อมูลส่วนตัว เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรอื่นๆ ซึ่งเราหวังจะได้เงินงัดจากงานง่าย แต่กลายเป็นว่าเรากำลังตกเป็นเหยื่อผู้อื่น พวกข้อมูลที่เรากรอก เขาอาจจะไปใช้ทำอะไรก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับความฉลาดและความต้องการของเขา อยากให้ความใจร้อนใจด่วนของเราทำให้เราพบกับความเดือดร้อน ข้อมูลส่วนตัว รวมถึงเอกสารสำคัญของทางราชการนั้นไม่ควรจะเผยแพร่ให้กับใคร ถ้าเราไม่รู้จัก และถ้าไม่มีความจำเป็นหรือมีความน่าเชื่อถือมากพอ เชื่อนะคะ นี่กำลังเตือนอยู่ ไม่ว่าจะวัยใดเพศใด ใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือสังคมออนไลน์แบบไหน อย่าตกเป็นเหยื่อเพียงเพราะความไม่รู้เลยค่ะ คนไทยเป็นคนเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เรามีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติค่อนข้างมากกว่าชาติอื่นอยู่แล้วค่ะ เรื่องดวง เรื่องเวร เรื่องกรรม หรือจะเรื่องโชคลาภ คนไทยเชื่อแบบสุดหัวใจเลยนะคะ หรือจะทำนายความฝันดูดวงไพ่ยิปซี เลข7ตัว9ฐาน ทุกศาสตร์บนโลกนี้สถิตอยู่ที่หน้าโฮมเพจคนไทยค่ะ แถมยังมีคำขู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้วยนะคะฮันแน่ จะว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ดี เพราะมันทำให้เราเกรงกลัวการทำผิดว่าวันหนึ่งมันอาจจะย้อนกลับมาหาตัวเองแต่ว่าทีนี้สิ่งที่อยากจะเตือนทุกๆคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็คือ การเชื่อมากเกินไป เชื่อว่าดวงนั้นมีอิทธิพลมากกว่าการกระทำของตนเอง ด้วยลักษณะความเชื่อที่เราถูกหล่อหลอมมาแบบนี้ละมั้ง ที่ทำให้ทุกครั้งที่เราเข้าแอป Social Media ทีไร เราก็จะเจอคำทำนายดวงคนเกิดวันเสาร์สาวราศีพิจิก แค่นั้นไม่พอค่ะ ศาสตร์การทำนายไม่ว่าจะแบบยุโรปหรือพม่า เราก็ยังชื่นชอบแหมช่วงนี้เหงาๆเข้าไป CMC ออนไลน์แป๊บนะคะ อาจจะเป็นเพราะดวงบอกว่าคนไทยตายยาก เราจึงค้นพบลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าคนไทยเป็นคนจริง ด้วยคาถาอยู่ยงคงกระพันราวกับแมวเก้าชีวิต บวกกับความสามารถในการปกปิดตัวตนของโลกไซเบอร์ที่เราสามารถสร้างตัวตนอะไรขึ้นมาก็ได้ และเราคิดว่าเราเป็นอะไรก็ได้ก็พูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ เพราะนี่คือพื้นที่ส่วนตัวของเรา เราใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นน้อยลง เนื่องจากเราให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเคารพอีกฝ่ายตามหลักอะไรมากมาย เพราะเราถือว่าเราไม่จำเป็นต้องสนใจ จึงเป็นต้นตอของพฤติกรรมไม่น่ารักบนโลกออนไลน์ ที่บางครั้งก็ทำให้เราดูเป็นคนก้าวร้าว ปรากฏการณ์นักเลงคีย์บอร์ดนั้นเป็นที่กล่าวขานไปโดยทั่ว เนื่องจากเรามักนำมันมาเรียกคนที่อวดเก่ง อวดดี หรืออวดฉลาดในโลกออนไลน์ที่พิมพ์อะไรออกไป เพื่อต้องการโชว์เหนือว่าตนเองนั้นดูเจ๋ง เท่ ไม่กลัวใคร โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสม กาลเทศะ หรือมารยาทสังคมใดๆทั้งสิ้น ที่ต้องระวังก็คือ เด็กรุ่นใหม่ที่มักเป็นแบบนี้กันเยอะ และพวกเขาก็เป็นวัยที่ใช้สื่อพวกนี้มากจนบางทีความคุ้นชินพวกนี้มันกลับกลายมาเป็นนิสัยหรือพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่ไม่น่าคบหา หรือลดทอนคุณค่าในชีวิตตัวเองลงไป เพราะความไม่เคารพผู้อื่นนั่นเอง มามะข่าเมาส์เรามีความลับจะมาบอก แต่รู้แล้วเนี่ยเหยียบไว้เลยนะ ห้ามบอกใคร ใต้เตียงดาราเขาว่ามาว่า คนไทยเป็นคนกินเผือก สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยเฉพาะเรื่องที่อยากจะรู้ แหมล้อเล่นค่ะ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารอันรวดเร็วของสังคมออนไลน์ ประกอบกับความเปิดเผยและอยากรู้อยากเห็นของคนไทยทำให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการกินเผือก ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงที่เรามักเห็นเหล่าแม่บ้านแม่ศรีเรือน ออกมานั่งสังสรรค์เฮฮา ถ้า topic ประจำวันไม่ใช่เรื่องของลูกน้อยหอยสัง สามีสุดที่รัก ก็คงหนีไม่พ้นประเด็นเด็ดในโลกออนไลน์นั่นแหละค่ะคุณขาสำหรับในโลกออนไลน์แล้วการพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสาร สารอาหารรสเผือก เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าต้องระวังนะคะ เพราะเวลาส่วนใหญ่คนเรากำลังพูดถึงอยู่นั้น เขามีตัวตน มีความรู้สึก ต้องระวังคำพูดที่เราเลือกใช้ให้ดีค่ะ อย่าเป็นคนใจร้ายปากร้าย เราคงเห็นข่าวกันมาหลายครั้งแล้วเนอะว่ามีคนโดนฟ้องกลับมามากมาย ต้องระวังเอาไว้นะจ๊ะบรรดานักล่าความจริงทั้งหลาย คนไทยเป็นคนตลก ทั่วโลกชอบคนที่มีลักษณะอารมณ์ขัน เราถือว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ โดยพื้นฐานแล้วคนไทยเป็นคนรักสนุก ชอบความสนุกสนานครื้นเครงเพื่อเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดหรือเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากความเจ้าบทเจ้ากลอนของคนไทย หรืออาชีพตลกที่สามารถทำเงินได้ดีราวกับดาราซุปตาร์กันเลยทีเดียว หรือการเลือกคู่ครองที่มักมีการถามกันว่า ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ อ๋อ ชอบผู้ชายที่มีอารมณ์ขันค่ะ รวมถึงวลีฮิต สวยมักนกตลกมักได้ ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าความอารมณ์ดีเป็นนิสัยที่พึงปรารถนาเป็นอันดับต้นๆของการเลือกคู่ครอง สังคมทุกวันนี้มีความเครียดเพิ่มขึ้นจากหลาย ๆ ปัจจัย ที่เราจำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อการใช้ชีวิต ดังนั้นเราจึงมองหาความสนุกสนานบันเทิงเริงใจ ซึ่งช่องทางที่จะตอบสนองเราได้ดีก็คือ สี่เหลี่ยมเพื่อนรัก ที่กดกดถูๆก็จะเข้าไปอยู่ในโลกใบใหม่ได้ ทุกวันนี้เราจะเห็นความเฮฮาหรือเน้นเอาฮาจากสื่อ Social Media ค่อนข้างมาก อย่างการล้อเลียนปัญหาซีเรียสให้กลายมาเป็นเรื่องตลก หรืออะไรที่มันไม่น่าจะตลก คนไทยก็ทำให้มันตลกได้ ความฮาหนักๆบนโลกออนไลน์มักเป็นการล้อเลียนผู้อื่น เพจที่ได้รับความนิยมจากคนทุกเพศทุกวัย ก็จะเป็นเพจที่ให้ความบันเทิงเสียเป็นหลัก เอาเข้าจริงก็ไม่ต้องมองใครค่ะ ลองดูในโทรศัพท์สิ มันต้องมีบ้างที่เราจะเก็บภาพหลุดๆช็อตเด็ดๆฮาๆของเพื่อนเอาไว้ บอกเลยว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเพื่อนรักเราแค่ไหนจนกระทั่งวันเกิด เช่น เอาหน้าเพื่อนไปใส่คำบรรยายตลกๆ แล้วทำยังไงต่อล่ะเหรอคะ ในเมื่อการเก็บความฮาไว้คนเดียวมันก็คงไม่ nice เราเลยต้องเผื่อแผ่ผู้อื่นค่ะ เพื่อนโกรธไหม ไม่ค่ะ เพราะเราถือเป็นเรื่องตลก แต่ถ้าถามว่าเพื่อนอายไหม อันนี้ต้องลองทำแล้วถามเพื่อนดูนะคะ คนไทยเป็นคนมิตรจิตมิตรใจ กล่าวคือคนไทยมีนิสัยชอบจับกลุ่มค่ะ และลักษณะพิเศษของคนไทยที่ได้รับการถ่ายทอดมาอย่างยาวนานคือ การใช้ประโยชน์จากกลุ่มเพื่อนหรือที่เราคุ้นชินว่า connection มาอย่างยาวนาน สังคมไทยเป็นสังคมเส้นสาย เราสามารถใช้ความสัมพันธ์อันดีของเราได้อย่างหลากหลายมากมาย อยู่ที่ว่าใครจะให้อะไรเรา ลักษณะแบบนี้ไหลเข้ามาสู่โลกออนไลน์ของเราเหมือนกันค่ะ เพราะการทำอะไรบางอย่างเราทำไปเพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์ จนอาจกลายเป็นคล้ายๆกับมารยาทไปด้วยซ้ำ ลักษณะแบบนี้พบได้มากในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ของวัยผู้ใหญ่ ที่ใช้มันเพื่อติดต่อกับเพื่อนฝูงอย่างแท้จริง มันก็คือการส่งรูปอรุณสวัสดิ์กันทุกๆวันของสัปดาห์ หรือการกดไลค์ status เพื่อนเพื่อให้เพื่อนรับรู้ว่าเออเห็นแล้วนะ เรายังเล่น Facebook อยู่ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะทำแบบนี้กับเราเช่นกัน พฤติกรรมของเด็กที่มีลักษณะมิตรจิตมิตรใจก็คือ เด็กที่ตามล่าหายอดไลค์ผ่านเพื่อนบน Facebook อยากได้ไลค์เยอะก็ต้องมีเพื่อนเยอะ ถามว่ารู้จักไหม เคยเจอเคยคุยไหมอ๋อเพื่อนกันค่ะ แลกไลค์กันประจำแหมเด็กๆ ถ้าหนูมีเพื่อนมากดไลค์พี่ก็ไม่อะไรนะคะ แต่พี่ขอร้องหนูอย่าทำอะไรที่มันไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ในโลกออนไลน์เลยนะคะ เรือนร่างของหนูมีค่ามากกว่ายอดไลค์เยอะ คนไทยเป็นคนเจ้าชู้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรูปแบบวัฒนธรรมแบบชายเป็นใหญ่มาอย่างยาวนาน ยกตัวอย่างชัดๆนะคะ เรื่องของการมีภรรยา เมื่อก่อนชายไทยสามารถมีภรรยาได้หลายคนโดยไม่ถือเป็นเรื่องผิด แต่ถือเป็นการแสดงออกถึงฐานะ จนเมื่อวัฒนธรรมไทยเปลี่ยนเข้าสู่ช่วงสังคมผัวเดียวเมียเดียว ลักษณะดังกล่าวจึงค่อยๆเลือนหายไป เมื่อก่อนการติดต่อสื่อสารนั้นเป็นเรื่องยากลำบาก อีกทั้งประเพณีเก่าแก่สั่งสอนให้หนุ่มสาวนั้นเขินอายต่อเรื่องเพศ เนื่องจากขาดความรู้ในเรื่องดังกล่าวทำให้คนจงใจปกปิดเรื่องนี้ทำให้กลายเป็นเรื่องน่าอาย ปัจจุบันการติดต่อสื่อสารนั้นทำได้โดยง่าย และทำได้ตลอดเวลา ความเสื่อมของสถาบันครอบครัวแบบผัวเดียวเมียเดียวจึงเกิดขึ้น คู่รักนอกใจกันมากขึ้นด้วยอุปกรณ์อัจฉริยะ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่เราเห็นตัวตนจำแลงของคนอื่นดีกว่าคนที่อยู่เคียงข้างเรา ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่เจ้าชู้ หญิงไทยก็ร้ายใช่เล่นเหมือนกัน สังคมออนไลน์ก่อให้เกิดความสัมพันธ์บนโลกไซเบอร์ที่มีการหาคู่ครองออนไลน์ เว็บไซต์จับคู่เดท หรือมีความสัมพันธ์แบบแอบรักออนไลน์กัน ของแบบนี้บอกเลยว่าแล้วแต่ความใจกล้าของแต่ละคนจริงๆ ว่าจะกล้าเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้มากน้อยแค่ไหน เพราะในโลกออนไลน์เราจะเป็นใคร หน้าตาแบบไหนก็ได้อยู่แล้ว ด้วยรูปแบบการติดต่อสื่อสารที่ง่ายดายกว่าเดิม จึงกลายเป็นช่องทางให้คู่รักทำผิดต่อกันมากกว่าอดีต ไม่ได้จะบอกว่าให้เช็คโทรศัพท์ของอีกฝ่ายบ่อยๆนะคะ แต่อยากจะบอกก่อนว่าจะทำอะไรลงไปให้คิดให้ดีล่ะนึกถึงคนข้างๆให้มากๆ ถ้าเปรียบเทียบกันเมื่อก่อน บางคนมีชู้ทางใจ เดี๋ยวนี้มีชู้ทางไลน์ก็มี คนไทยเป็นคนลืมง่าย ด้วยรูปแบบของสังคมที่สอนให้เราเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จึงทำให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการให้อภัยคำพูดที่คนไทยส่วนใหญ่มักติดปากคุ้นชินกันเป็นอย่างดี คงหนีไม่พ้นคำว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าเรื่องจะใหญ่หรือสร้างความเสียหายแก่เรามากแค่ไหน สุดท้ายเมื่อเราตกลงจัดการกันได้แล้ว หลังจากกล่าวขอโทษขอโพยกันเรียบร้อย เราก็จะยิ้มหวานและกล่าวคำว่าไม่เป็นไรให้แก่กัน จากนั้นก็จากกันด้วยดีอย่างที่เคยเป็นมา ในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีเรื่องราวกว่าร้อยพันเรื่องเกิดขึ้นและจบลงในแต่ละวัน สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือ ไม่ว่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นนั้นจะได้รับความสนใจขนาดไหน เมื่อวันนี้ถ้าเขาเคลียร์กันจบ มันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่ย้อนลงกลับไปในทะเล แล้วรอให้คลื่นเรื่องใหม่โถมเข้าเว็บบอร์ดอีกครั้ง วนเวียนกันไปในลักษณะแบบนี้อยู่เสมอ แต่ความใจดีลืมง่ายของคนไทย อาจจะเป็นบ่อเกิดให้ใครต่อใครขาดความยั้งคิด ในการควบคุมพฤติกรรมของตนเอง อย่างที่เราเคยเห็นในเหตุการณ์โด่งดัง หรือความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ต มักจบลงที่การออกมาขอโทษโดยเจ้าตัว และคำพูดยอดฮิตที่มีพลังแสนยานุภาพราวกับสามารถลบล้างสิ่งเลวร้ายในสากลโลกนี้ได้คือคำว่า รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อหนูได้รับบทเรียนมีเรื่องใหม่เกิดขึ้น หนูจะได้รับการให้อภัยจากสังคม หนูได้รับโอกาสอีกครั้ง แต่สิ่งที่หนูจะไม่มีทางได้กลับมาก็คือสิ่งที่หนูได้เสียไป สิ่งที่หนูได้ทำลงไปแล้ว มันจะไม่มีวันเหมือนเดิม จริตทั้งหมดทั้งมวลที่เรารวบรวมมานำเสนอนั้น ไม่ใช่เพื่อต้องการที่จะจิกกัดหรือตำหนิอะไรนะคะ แค่ขอแซวกันเล่นๆขำๆก็พอ เพราะเราเป็นคนตลกเนาะอย่าเพิ่งเป็นคนจริงนะคะ ขอให้เป็นคนไทยลืมง่ายไปก่อนละกัน เอาเข้าจริงแล้วตลอดการบรรยายที่ผ่านมาทั้งหมด เราต้องการที่จะให้ทุกคนได้ทราบถึงที่มา ความเป็นไป และความเปลี่ยนแปลงที่นวัตกรรมได้มอบให้กับเรา และการที่เราเปลี่ยนไปจนส่งผลกระทบต่อสังคมในปัจจุบันของเรา ในตอนนี้สิ่งที่เรามีอยู่ในมือ ไม่ใช่แค่มือถือสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดา แต่คุณคงพอจะรู้แล้วว่ามันสามารถสร้างสรรค์อะไรให้เกิดขึ้นได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้น แต่มันยังสามารถสร้างปัญหาให้คุณและคนรอบข้างได้ ตั้งแต่ปัญหาเพียงเล็กน้อย จนถึงปัญหาระดับสังคมได้ ถ้าในกล่องสมาร์ทโฟนที่คุณซื้อมามันไม่ได้บอกว่าใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ในด้านที่ดีอย่างสูงที่สุด เราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นหนึ่งเสียงเล็กๆ ที่ทำให้คุณจินตนาการออกว่าคุณสามารถทำอย่างไรกับมันได้บ้าง เพื่อให้มันเกิดสิ่งที่ดีกับตัวคุณ คนรอบข้างของคุณ และสังคมของคุณให้ได้มากที่สุด อย่าเอาแต่สไลด์ เพราะเรากำลังชวนคุณให้ use it right ค่ะ